สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้นะคะจะพามาหาพี่สาวบ่าวเฒ่าเนาะค่ะจะพามาถามเมื่อคืนนี้เป็นคืนวันพระเนาะค่ะพี่สาวบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นให้ หกสองเข้าตรงๆเนาะค่ะแนวทางมีงวดเข้างวดหลุดนะคะคุณผู้ชมเอามื้อนี้จะพาตามไปเลยนะคะว่าเพิ่นฝันบ่หรือว่าจังใดนะคะคุณผู้ชมงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ โอ้ร้านปูเขาบ่แม่
ขายปูเขาผาแง่งผาล้านจ้าทั้งใดเห็นจะมาซื้อนะคะ
อืม <laughs>
มันถูกๆค่ะทั้งแจกทั้งแถมค่ะ
โอ้ร้านตากเขายัง ค่ะ เพิ่นมาขายร้านตากเขาท่านผู้ชม วันนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนแล้ว เอา
นั่งข้างล่างนี่ก็ได้นั่ง นั่งคุยกันทั้งนี้แหละที่เก้าผิดทั้งผิดก็ได้ดิ อืม
เอฟ ซี ว่าคือบนังโซฟาเด้ <laughs> เอา
เออคนมักนี่ละนั่งคุยกันคุยกันง่ายๆสบายๆท่านผู้ชม อ่า
โอ้ยร้อนเนาะ
โอ้ อืม
อากาศร้อนแล้ว
อืม
ขึ้นเย็นก็มามารอบดึกเลย
อืม
มา
อืม
โอ้นอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนนี่
อ่ะ
อันบังกะโพคือตุ่มตามตุ่มตามอยู่
รับเลย
เอาแสงคือซองไอ้หลุดผ่าจังหน่อยบ่ แสงก็มันซองอยู่ดิซองบ่แม่หมู
สะท้อน
บ่ดิ
อืม
ก็ธรรมดา
เอาอืม
ของเจ้าซองบ่ เปลี่ยนแล้วบ่สันเปลี่ยนมุมบ่
เอาบ่ซองอืม
ไปผิดปะอย่าผิดปะ
เอาแม่หมูมาพี่เปิดกระไดล่ะ
มันอ่อน บ่ มันดัง
บ่ฮ้อนติ บ่เป็นหยังเดี๋ยวจะไอ้มื้อนี้จะไอ้แกะพัดลมให้อยู่ท่านผู้ชม
อย่าไปล้มหรอกอย่าจิตใจเอออย่าจะสร้าง
เออ เออ
ซักพัดลม
ว่าอะไรเดี๋ยวมันจะซอด
เออเออจะพัดลมจะดังเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวจะแนวประกอบไม่ มื้อคืนจังไดสี่ห้าทุ่มบอกว่าหิวข้าวว่าซั่นพี่สาวว่า
ไฟทอง
บ่าว <coughs>
อืม
นอนบาหามนอนมารับ
แต่ว่าบ่าวบ่าวเฒ่าแล้วว่าอย่าอย่ากินเถอะมันยามคืน
อืม
บ่ได้ว่าซั่นนอนบ่หลับ
มากินไม่ได้นอนมาหลับ
อืม
อืมกินข้าวกับปลาเผา
อืม อืมบ่าวเฒ่าซื้อปลาเผากับซื้อปลาไม่ต้ม
เออ
ต้มหรือบ่มื้อเช้านี่
บ่เศร้าเหมือนกัน
คือบ่เอาปั่นข้าวจี่ที่เขา
นึ่งเอาบ่
เออหนึ่ง
นึ่งเอาบ่
ปิ้งมื้อมื้อคืนนี่มาให้เรากิน
ไส้เอาหนึ่งไส้หนึ่งเอา
โอ้ยข้าวเหนียว
โอ้
อืม
หนึ่งเอา
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้ล่ะ
ไอ้เรากินไอ้ เราไอ้ต้มมาม่า
ผมว่ามันใส่
เป็นจังไดจังหวัดถามเอาท่านผู้ชมนี่งวดที่ผ่านมานะครับ หกสองโอ้สามตัวเกือบแตกเนาะ เก้าเจ็ดสอง
มันเป็นเก้าหกสองอะ
เออ ที่ที่เพิ่นเห็นว่าผู้เฒ่าซี่ให้เบิ่งอยู่เรือ หกเจ็ดสองบ่าวเฒ่าด้วยกัน อืม ตัดให้นี่ครับตัวที่เน้นหกเจ็ดหกสองเจ็ดสองนี่ครับหกสองตรงตรงๆ โอ้ถ้าพี่สาวมาละฝันแม่นอยู่เนาะ มาบ้านก็ฝันแม่นอยู่เนาะ อืม
แม่นค่ะ
ปูเพิ่นให้อยู่เด้เป็นจังใดเมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ก่อนสินอนก็ขอปู่ ปู่ ปู่วันนี้ล่ะ
อืม
ปู่เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
จะมาบอกพี่สาวว่า
ว่ามาให้โชคอีกแหน่
เออ
อืม
อืม
บอกเพิ่นว่าก่อนนอนกะไหว้เพิ่นเลยเด้อขอเพิ่นอืม
อืมกราบขอพรขอหยังนำเพิ่นนี่ล่ะขอโชคขอลาภนำเจ้าถิ่นผู้อยู่เรือนนี่ล่ะ
เออ อืม
ผู้ใหญ่ใหญ่นี่ล่ะ
อืม
อืม ใหญ่สูงสูงอยู่นี่ล่ะ
เออเมื่อคืนนี่ติ
อืม
ขอพรไหว้เพิ่นมาให้โชคอีกแล้วติ
เออว่าให้เพิ่นมาให้โชคอีกแหน่งวดนี้
เออ
รางวัลที่หนึ่งนี่
<laughs> งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
<laughs> เออแม่น
เออจังใดแล้ว
<chuckles> มันเรื่องเกี่ยวกับแม่ดอก ฝัน
เอาฝันอยู่ติ
อืม อืม
อืม
ดึกมาบัดนี้
อืม
ฝัน
เออ
ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ใหญ่ล่ะ
อืม
เพิ่นเอาใบ ใบลอตเตอรี่มาให้สองใบ
เอาใบลอตเตอรี่มาให้สองใบ
เออ
เออ
อั่น ใบหนึ่งเอาใส่มือ
อืม
ใบหนึ่งโยนไว้ทางใต้
ใบหนึ่งโยนลงพื้นนี่บอก
ใบหนึ่งโยนลงพื้น
อืม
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 ใบหนึ่งเอื้อยเลย อั่น หยิบเบิ่ง แต่ใบลอตเตอรี่ใบนั้นมีสามตัว มีเลขสามตัว
ใบใดใบที่ข้างล่างหรือใบนั้น
ใบใบที่เพิ่นเอาใส่มือให้นั่น
ใบที่มันเอาใส่มือให้
เออ มีเลขสามตัว
อืมมีเลขสามตัว
เออ หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
เออ
เอา
อืมโอ้
บัดนี้ อั่น เลยหยิบอันข้างล่างมาเบิ่งมัน มันหกศูนย์
อืม
อืม
ใบที่ลงล่างหกศูนย์
เออใบที่ลงล่างน่ะหกศูนย์
เออ
อืม
หกศูนย์
อืม
มันสิบ่เป็นล่างบ่
อืม ใบใบที่เพิ่นถิ่มลงบอก
เออ หกศูนย์ตัวเดียว
อืม
หกศูนย์สองตัวเท่านั้น
อืม อืม
ก็เป็นใบลอตเตอรี่แม่นบ่ป้า
แม่น
แต่ว่ามีตัวเลขใบที่ให้เสมอมีมี
อืม
ใบเพิ่นให้ใส่มือนี่มันมีสามตัว
สามตัว เออ
หนึ่งห้าเก้า
เอาหนึ่งเก้าห้าหรือหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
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 อ
อ
อืม
ืมื
ม
อันใบที่อยู่ข้างล่างหยิบขึ้นมามันหกศูนย์
อืม
อืม
เห็นเห็นบอกที่แรกว่าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าอ่ะ
เออ หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าท่านผู้ชม
อืม
อืม
บัดนี้ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นเลยว่าอย่าลืมกลับหัวเด้อว่าซั้น
อืม
เพิ่นว่าเพิ่น ก่อนเพิ่นสิไป
อืม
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 ห่ามันตีหัวกลับคืองวดนั้นนะ
เอออย่าลืมกลับหัวเอาหนึ่งหาเก้าก็จะกันไว้เป็นหนึ่งหนึ่งหาหก
ตีลังเออ อืม
หนึ่งห้าหกจ้ะ
อืม เพิ่นสิไปอย่าลืมหัว
หกศูนย์ก็จะกันไว้เก้าศูนย์ตัว
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าก่อนก่อนจะไปอย่าลืมกลับหัวเด้อว่าซั่นเด้อ
เออ แม่นเพิ่นว่า
อื ม
ว่าสิไปอย่าลืมกลับหัวเด้อว่าซั้น
เออ
อืม เพิ่นเว้า เนาะ มันเพิ่นมาให้โชคเนาะ
ที่ผู้ที่มาบอกเป็นผู้ผู้ผู้จังใด
ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ใหญ่อยู่ที่อยู่ที่นี่ล่ะ
อยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านในนี่ล่ะ
อืม
อยู่บ้านบ่าวเฒ่านี่ล่ะ
แม่นผู้ที่เพิ่นสี่บอก
อืม อืม
บอกงวดที่แล้วบ่
มีมีผู้เดียวน่ะ อือ
ผู้เดียวนั่นบ่
อืม ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ใหญ่
ผู้ผู้ชาย
แล้ว เออ
อืม
ใหญ่ใหญ่แง่จั่งซี้
อืม
เป็นตาย้านพร้อม
อืมเป็นตาย้านพร้อมบ่
ผู้ใหญ่ใหญ่
อืม
อืม
อือ สะเดิดขึ้นเลยเนาะ
อืม
อืม นอนอยู่
หนึ่งเก้าห้าหรือหนึ่งห้าเก้าเนี่ยเห็นบ่
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าเออเอาถามย้ำให้ท่านผู้ชม
อืม อืม
นะเห็นพี่สาวเพิ่นว่าหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้าอั่น
อืม
จับขึ้นมาเบิ่ง อั่นอั่น
อืม
เลขสามตัวใบ ไอ้ใบเพิ่นใส่มือให้น่ะ
อืม
อืม ใบเพิ่นโยนลงแล้วก็จับขึ้นมาเบิ่งมันหกศูนย์
อืม อืม
อืม
อืม
เนาะมันเพิ่นสิมาให้โชคให้หมานอีกเนาะ
อืม
เผื่อได้โชคอีกเนาะ
แม่น
เพื่อได้โชคให้ท่านผู้ชม
ค่ะใส่เกี่ยวข้าว
มื้อคืนนี่วันพระเดะเนาะ
เป็นวันพาวันออกพรรษา
แม่น
วันพระวันออกพรรษา วันเพ็ญเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
อืม
เอานะครับท่านผู้ชม จะแม่นบ่งวดนี้นะครับอ่าเพื่อได้ไปหาสั่งจองนะครับหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เป็นแนวทางนะครับแนวทางความฝันนะครับอ่าหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับหาผู้ใดมักก็สั่งจองเออหนึ่งหาเก้าหนึ่งเก้าหาว่าสั่นเพิ่นว่าเออแต่ว่าเพิ่นว่าหนึ่งหาเก้า
เออหนึ่งห้าเก้าอยู่ในใบลอตเตอรี่
เออ จะบ่เป็นหนึ่งเก้าหาบ่เว้าหนึ่งเก้าหาที่แรกเนาะ
แม่นอยู่
เออ เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะให้เว้ากลับบ่เป็นหนึ่งเก้าห้าตอนหนึ่งหาเก้า
เว้ากลับ
แม่น
ตอนในใบลอตเตอรี่เห็นแค่สามตัว
แต่ว่าก็ตัวเดียวกันล่ะเนาะ
เออ มีมี
เออ
บ่มีเลขหกตัว มีเลขสามตัว
อ่าแต่ว่าใบที่หล่นทั้งพื้นเนี่ยมีแค่สองตัว
ใบที่หล่นนั่นมีสองตัวมีหกศูนย์
อืม
อืม
ก่อนจะไปบอกว่าให้อย่าลืมกลับหัวนำเด้อ
ก่อนสิไปเพิ่นว่าอย่าลืมกลับหัวเด้อว่าซั้น
อ
หกศูนย์จะบ่เป็นลางบ่เนาะ
ืม หกศูนย์พี่น้องที่เขียนให้
ยายก็ตื่นขึ้นมาแล้วดึกดึก
เออ
ยายสะเดิดเลยล่ะฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้นั้นอีกแล้วอะ
อื ม อืม
อืม
เพิ่นมาให้โชคอีกบ่
อืม
เออแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ฝันขึ้น แต่ว่ามันขึ้นก็ขึ้นเอ่อคือเก่าท่านผู้ชมถวายดอกไม้ถวายน้ำถวายพวงมาลัย
อืม
นะครับก็ขอเพิ่นอยู่นะครับให้ปกปักรักษานี่แหละนะครับขอพรให้เอฟ
ขอ
ซี
เอ่อมื้อคืนก็ขอ
บ่าวเฒ่า
อืม ขอพร
อืม
มีโชคมีลาภมีเฒ่า
เดี๋ยวเลยเลยบอกพี่สาวว่าก่อนนอนอ่ากราบไหว้ขอขอพรขอโชคนำเพิ่นเด้อเพราะว่าหาเพิ่นให้นะครับเพิ่นพี่สาวมาอืม
ถ้าว่ามายามใดก็ได้โชคยามนั้นเนาะ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ เอางวดนี้เพื่อได้โชคนำกันนะคะ
นี่แหละของป้านอน
โอ้
ง่ายๆ
เย็นดีปานหยัง
ป้าเอาที่นอนมาเพราะว่าจะมานอน
แต่ว่าใครอยู่บ้านบ่าวเฒ่ามันบ่เสียงดังเนาะเสียงอั่นประทัดเขาเจ้าจูดอิหยังมันก็บ่ค่อยได้ยิน
คนก็บ่ค่อยจุดหลายปานใด
จ้ะเขาจูดแต่หัววันแล้ว
ปิว
นี่ก็นะ
ปิว
คนบ่ค่อยจุดแบบนี้แหม
ค่ะ
แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับบ่าวเฒ่าอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาหกสองตรงๆสามตัวเกือบแตกเก้าเจ็ดสองนะครับสามตัวเก้าหกสองนะครับในความฝันที่พี่สาวเห็นผู้เฒ่าสี่ให้เบิ่งอยู่ข้างเรือคือหกเจ็ดสองนะครับชุดนี้ถ้าตัดกับเขาแล้วอ่า
วงกลมไว้พร้อมติหกสอง
บออันนี้ไออันนี้เน้นอันนี้มาวงกลมให้เพิ่นมันออกครับวงกลม
อืม
อืมเอานะครับ พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันนะครับเมื่อคืนเพิ่นว่า ขอพรขอโชคก่อนนอน เป็นคืนวันพระวันออกพรรษานะครับ ผู้เฒ่าเอาลอตเตอรี่มาให้เอาใส่มือคือ
เอามาเอามาสองใบ
เว้าที่แรกวันหนึ่งเก้าห้าแต่ว่าผลวันหนึ่งห้าเก้า
เออ หนึ่งห้าเก้า
กับตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมหนึ่งห้าเก้าอันบ่
<chuckles> แม่น
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
อืมเอาพี่น้องผู้ใดมักหนึ่ง
อืม ในใบลอตเตอรี่มีเลขสามตัว
อ่า
อืม
หนึ่งห้าเก้า
เออ ใบอยู่ข้างล่างจับขึ้นมามันหกศูนย์
อืม ใบที่ใบหนึ่งเพิ่นไอ
จับใส่มือ
อ่า
บัดเอื้อยเอามาเปิดเบิ่งมันนั่น
ใบ
หนึ่งห้าเก้า
อืม
อืม
บาทในใบหนึ่งเพิ่นย่นมัน
ใบหนึ่งเพิ่นโยนลงพื้น
ย่นลงพื้น
บัดนี้เอื้อยเลยจับขึ้นมามีเลขหกศูนย์สองตัว
หกศูนย์ ก่อนไปเพิ่นว่าจังไดก็
อืมอย่าลืมกลับหัว
อืมบ่าวเฒ่าก็เลยเขียนกลับไปให้ได้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมักชุดนี้ก็ตัดเอาบ่าวเฒ่าหนึ่งห้าเก้าตัวนี้หนึ่งห้าหกกลับหัวให้นะครับท่านผู้ชมอ่าและล่างหกศูนย์กลับหัวให้เป็นเก้าศูนย์เออ
อันหกกับเก้ามันกลับหัวได้เนาะ
เออพ่องวดนั่นก็กลับหัวเก้าสองงวดก่อนออกหกสองกลับมาออกอีกเนาะ
แม่น
เออ
มันตีมันตีลังกาได้เนาะ
ก่อนพี่สาว อืม
กลับหัวขึ้นลง
เอาแคปหน้าจอเพื่อไปหาสั่งจองหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่แนวทางความฝันนะครับเออมีเข่ามีหลุดท่านผู้ชมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
แม่น <chuckles>
<laughs> แต่ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาเพิ่นอยากให้ถามพี่สาวบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชมเออถามมาเข้ากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ทันรุ่นนะครับเพื่อได้รางวัลเออ
แม่น
เพื่อได้โชค
อือ
แต่เป็นจังไดแต่ว่าแต่พี่สาวบ่าวเฒ่ามาน่ะฝันดีอยู่ฝันแม่นอยู่อืม
อืม
อืม
บ่ได้ได้ฝันโดนอยู่ดอก เพราะว่าบ่ได้เมือง่าย
บ่ได้กลับบ้านง่าย
<chuckles> บ่ ฮอดแล้วมื้อใดพู้น
เออ
แม่ค่อยมาบอก
อืมเอาคือเว้า
ปีใหม่แล้วจั่งเมีย
คือเว้าเป็นแต่ฝันหลายรอบแท้ล่ะ
<laughs>
แก้วทั้งห้อง เจ้าทั้งห้องว่าว่าลมจั่งมาว่าซั้น
เออ
อืม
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 อืม เพิ่นอยากให้อยู่เป็นหมู่แม่ใหญ่ลมเฮ็ดให้แม่ใหญ่
แต่ที่จริงไอ้
จ้ะ
ลมอยู่ได้อยู่ผู้เดียว
วันเกิดหลานวันที่หนึ่งพฤศจิกาถ้าถ้าบ่แล้วก็ยังทันได้กลับแม่นบ่เออลูกสาวว่าให้อยู่จนแล้วจังกลับทีเดียว
เออ บ่ อืม อายุจนแล้ว ล็อกเรือนล็อกซานนี่ขึ้นล็อกประตูหยังเรียบร้อยจั่งมา
อ่า อืม อืม
น้องไข่มุกบ่ได้ยาก
อืม
เพิ่นใหญ่แล้วเอาไปทำงานนำ
เออ
ค่ะ
อืม
อืม
เอาท่านผู้ชม
เพิ่นใหญ่แล้ว
ให้โชคให้มานำพี่สาว
อืม ให้โชคให้หมานเด้อ
เออ
ค่ะ สาธุเนาะค่ะ
<laughs>
<laughs> เอา
ให้ได้โชคนำกันอีก
นะครับ เออ
ให้โชคให้หมานอีกเด้องวดนี้เด้อ
ให้โชคให้มานนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็เสียดายหกสอง
อืม อืม
<chuckles>
เพิ่นบ่ได้เอา
ว่าแม่นน้องซื้อเนาะ เอื้อยละดีใจอยู่
อืม พี่สาวก็นึกว่าน้องน้องไอ้น้องถูก
อืม อืม
<laughs> เอานะครับเจอพอกันคลิปหน้าจะออกเดินทางท่านผู้ชมนะครับเอาสวัสดีคร
<chuckles>
ค่ะ
ั บ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ